สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะไปดูคู่รักคู่สมพงษ์12 ราศี นะคะ คู่ไหนคบกันแล้วเป๊ะปังเวอร์นะ เราจะไปดูกัน วันนี้ก็จะมาสู่ราศีธนูนะคะ เราก็จะไปดูว่า คบกันแล้วรุ่งด้านใดทำยังไงให้รุ่งเข้ากันได้ด้านใดบ้างนะคะ ราศีแรกเลยสำหรับธนูคู่ของคุณใครที่เป็นคู่ราศีมังกรนะคะ ธนูกับมังกรจะเป็นอย่างไร อิสระเจอกับวินัยปุ๊บ จะเป็นอย่างไรนะคะ ธนูก็คือแสดงออกถึงความเป็นอิสระนะ ส่วนมังกรก็คือวินัย ถ้าตั้งจังหวะกันดีเนี่ยก็คือคู่ชีวิตที่จะไปกันได้ไกลมากเลย ความเข้ากันได้จะเข้ากันได้ยังไงนะคะ มังกรเนี่ยคือ เป้าหมายนะคะ ส่วนธนูก็คือการเดินทาง เหมือนธนูที่ยิงออกไปข้างหน้า แล้วมังกรก็คือเป้านะคะ เป้า หมายถึงเป้าหมายปลายทางนั้นนั่นเอง คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะ ถ้าคู่นี้มาเจอกันเนี่ย ถ้าจะทำทางด้านการศึกษา การสร้างธุรกิจ การลงทุนเพื่ออนาคต หรือการวางแผนชีวิตระยะยาวเนี่ยจะรุ่งดีมากเลยนะคะ แล้วทำยังไงให้รุ่ง มังกรเนี่ยก็จะให้พื้นที่กับธนู แล้วธนูก็จะต้องให้ความมั่นใจกับมังกรว่าจะไม่หนีหายไปไหน ธนูอาจจะชวนมังกรนะคะ พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายบ้างก็จะดี ส่วนมังกรก็ชวนธนูโฟกัสนะคะ ที่จริงจังบ้าง ก็จะทำให้ สิ่งที่ทำร่วมกันนั้นไปกันรุ่งนั่นเอง มีข้อควรระวังนะคะก็คือ มังกรเนี่ยก็จะจริงจังเกินไป ส่วนธนูก็จะขี้เล่นเกินไป ก็จะทำให้รู้สึกมันต่างนะคะ แล้วธนูก็อาจจะเบื่อไว ขณะที่มังกรจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเหมือนสองขั้ว ธนูอาจจะคิดไอเดียธุรกิจทัวร์ก็ได้นะคะ แล้วให้มังกรทำแผนการเงิน คู่ที่พาไปเที่ยวได้ พร้อมเก็บเงินสร้างอาณาจักรในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็จะแบบรุ่งได้นะ ทีนี้เราก็จะไปดู คู่ที่สองนะคะ ธนูกับกุม ธนูกับกุมเนี่ย ต่างคนต่างรักอิสระนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสระเจอกับอิสระ คือคู่ที่ ไม่จำเป็นต้องจับมือกันทุกวัน แต่รักกันได้ตลอดเลยนะคะ ความเข้ากันได้ก็คือ ธาตุไฟเจอกับธาตุลมไง ทั้งคู่เนี่ยรักอิสระ มีวิสัยทัศน์แล้วก็ชอบเปิดโลกด้วยนะคะ คู่นี้ ไม่ต้องตัวติดกัน แต่ นะคะใจติดกันได้ ความคิดถึงกันและกัน คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะ ก็จะมีพวกงานเพื่อสังคม งานเทคโนโลยีการสื่อสาร การศึกษา การสร้างแรงบันดาลใจหรือธุรกิจเพื่อโลกใบนี้อะไรก็ได้นะคะ ทำยังไงให้รุ่ง อาจจะต้องตกลงขอบเขต การหายตัวของแต่ละฝ่ายให้เข้าใจนะคะว่าฉันจะหายไปไหน เธอจะหายไปไหน แชร์เป้าหมายร่วมแบบไม่ต้องมีกรอบตายตัวก็ได้ ข้อควรระวัง ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับถ้าไม่มีใครคุมใครก็จะอาจหลุดโฟกัสได้นะคะ คือต่างคนต่างเตลิดเปิดเปิงกันไปคนละทิศละทาง ต่างฝ่ายอาจไม่พูดเรื่องในใจ เพราะเขาคิดว่าอีกฝ่ายคงจะเข้าใจได้เอง อันนี้ก็ต้องระวังปัญหาจะเกิด ถ้าจะทำ ถ้ากลุ่มนะคะจะทำแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยธนูอาจจะเป็นนักพูดก็ได้นะ แล้วก็ คือเหมือนกับทั้งคู่อ่ะเป็นรักที่ขับเคลื่อนด้วยอุดมคติอ่ะแล้วก็มีอิสระใจต่อกันแบบไม่ต้องบีบบังคับ ทีนี้เราไปดูคู่ที่3กันนะคะ คู่ที่3ก็คือ ธนูกับมีน ธนูกับมีนเนี่ยเหมือนกับ ฝันกับไฟอ่ะ <laughs> ฝันกับไฟนะคะ มีนก็จะชอบ ละมุนนะคะกับความฝัน แต่ถ้า ธนูก็จะเป็นเหมือนไฟ ก็เป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็มีชีวิตชีวาด้วย ความเข้ากันได้ คือเหมือนมีนมีจินตนาการสูง แล้วธนูก็มีพลัง ต่างฝ่ายต่างก็มีโลกของตัวเอง แต่ถ้าเดินเข้าไปในโลกของกันและกันอ่ะ จะเข้าใจกันแบบงดงาม คบกันแล้วรุ่งด้านใด ต้องไปทางด้านพวกศิลปะ แล้วก็การเดินทางสร้างสรรค์ทำพอดแคสต์สร้างวรรณกรรม หรือว่าคอร์สที่สัมผัสใจแล้วก็เปิดวิสัยทัศน์ พวกเนี้ยจะค่อนข้างรุ่งเลยทีเดียว ทำยังไงให้รุ่งนะคะ ธนูต้องพูด คือบางทีธนูก็พูดตรงใช่ไหมถ้าพูดตรงให้มันนุ่มลงเนี่ยก็จะดี มีนฝึกกล้าสื่อสารตรงๆบ้างเวลาที่เรารู้สึกไม่ดี สร้างมุมฝันร่วมกันนะคะ ก็จะไปด้วยกันได้ ทีนี้ข้อควรระวังเนี่ยเหมือนกับว่าธนูเองก็อาจจะมองว่ามีนเนี่ยเพ้อฝันเกินไป มีนก็รู้สึกว่าธนูไม่อ่อนไหวพออะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเถียงกันได้นั่นเอง นี้เราไปดูคู่ที่4นะคะ คู่ที่4ก็คือ ธนูกับเมษ ธนูกับเมษเนี่ยแน่นอนไฟเจอไฟนะคะ คือคู่พลังสูงมาก ถ้าเข้าใจกันคือไปได้ไกลกว่าที่ใครคาดคิดเลยทีเดียว ความเข้ากันได้ของธนูกับเมษนะคะ จะเข้าใจกันตั้งแต่ยังไม่ได้พูด เขาเหมือนกับเมษเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า ธนูก็พากันไปเหมือนกับจรวด นะคะ ที่ต่างพากันไปทะยาน คบกันแล้วรุ่งด้านใดต้องทำพวกธุรกิจพวกผจญภัยนะคะ ไลฟ์โค้ชงานจัดค่ายคอร์สออนไลน์นะคะหรือว่าเปิดเพจสร้างแรงบันดาลใจก็ได้ ทำยังไงให้รุ่ง อาจจะตกลงกันเรื่องใครจะเป็นคนนำเมื่อไหร่ แล้วก็ให้พื้นที่ของกันและกันสลับกันเฉิดฉายนะคะ ข้อควรระวัง ระวังเรื่องของการขัดแย้งนะบางทีขัดกันแรงถ้าไม่มีระบบใดให้ยึดเลย เมษอาจอยากจบไวแต่ธนูอาจยังอยากเล่นต่ออะไรแบบนี้ก็ได้ ไปดูคู่ที่5นะคะธนูกับพฤษภ ธนูกับพฤษภจะเหมือนกับอิสระเจอกับความมั่นคง ถ้าเข้าใจจังหวะกันเนี่ยจะกลายเป็นคู่ที่แบบสร้าง ร่วมกันเก็บร่วมกันนะคะแล้วก็เดินไปด้วยกัน ความเข้ากันได้พฤษภจะชอบสิ่งที่จับต้องได้นะส่วนธนูอะ แบบ ยังชอบเหมือนวิ่งไปตามสิ่งที่ยังไม่มีนะคะ สิ่งที่แบบเหมือนยังจับต้องไม่ได้ไงมันก็เลยแตกต่าง เหมือนพฤษภคือดินแล้วก็ธนูคือไฟ นะคะ แล้วก็แต่มันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อยู่นะคะ คบกันแล้วรุ่งด้านใดคู่นี้ต้องไปเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวแต่ต้องแนวธรรมชาตินะ ร้านอาหารแนวสุขภาพก็ได้หรือว่าโรงเรียนแนวใหม่ ทำยังไงให้รุ่ง พฤษภอาจจะต้องให้ธนูได้เปลี่ยนบ้างนะคะ อย่าทำอะไรเหมือนเดิมทุกประการธนูก็ให้พฤษภได้รู้ว่า เสถียรภาพมันก็สำคัญแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนแล้วก็เคารพกันในบทบาท เราไปดูคู่ที่6นะคะธนูกับมิถุน เป็น ไฟเจอกับลมนะคะ สามารถที่จะคุยกันได้ทั้งคืนนะคะ แล้วก็ยังไม่เบื่อ ความเข้ากันได้เป็นราศีคู่ตรงข้ามในจักรราศีนะ ธนูกับมิถุนเนี่ย แต่ดึงดูดกันได้อย่างประหลาดเลยทีเดียวธนูคือการออกเดินทางมิถุนก็คือข้อมูลจากทุกที่ คุยกันได้ไม่มีวันจบแล้วก็มักสนุกกับโลกใบเดียวกันด้วยนะคะเข้ากันได้ดีๆ คบแล้วรุ่งด้านใด พวกคอนเทนต์ต่างๆนะคะวิดีโอคอนเทนต์พอดแคสต์ ช่องสาระเฮฮา YouTube นะคะอะไรพวกนี้หรือ ธุรกิจที่เน้นการสื่อสารแล้วก็เผยแพร่แนวความคิดก็ได้ ทำยังไงให้รุ่ง ใช้พลังความอยากรู้ของมิถุนบวกกับวิสัยทัศน์ของธนูสร้างอะไรที่มันยั่งยืนขึ้นมารุ่งแน่ๆตั้งเป้าหมายร่วมระยะสั้นระยะยาวให้ชัดเจนนั่นเอง มีข้อควรระวังนะคะสำหรับ ธนูกับมิถุนก็คือ อาจจะเบื่อง่ายทั้งคู่อะไรเงี้ย อาจจะเจอแบบเบื่อพร้อมกัน ต่างคนต่างคิดไวแล้วก็ไม่เช็คความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ คู่ที่7นะคะธนูกับกรกฎ ธนูนี่สายลุยนะส่วนกรกฎจะเป็นสายอบอุ่นถ้าปรับใจได้จะกลายเป็นคู่ที่ปลอดภัยแล้วก็เปิดโลกเลย ความเข้ากันได้ ถือว่าต่างกันพอสมควรนะคะสำหรับธนูกับกรกฎแต่ถ้าเข้าใจกันก็จะเติมเต็มกันได้ดีเลยทีเดียว ธนูเปิดโลกใหม่ๆกรกฎดูแลข้างในให้มั่นคง นะคะนี่คือจุดแข็ง คบกันแล้วรุ่งด้านใด พวกโฮมคาเฟ่นะคะแนวท่องเที่ยวร้านเบเกอรี่ที่มีเรื่องเล่าหรือธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเดินทางนะ แล้วทำยังไงให้รุ่ง ธนูอ่ะต้องให้เวลากับความรู้สึกมากกว่าตารางการเดินทางนะคะอย่าเดินทางเยอะต้องให้เวลากับกรกฎบ้างส่วนกรกฎก็ต้องเปิดใจให้กับการผจญภัยบ้างนั่นเอง ข้อควรระวังธนูอาจรู้สึกว่ากรกฎดราม่าส่วนกรกฎอาจรู้สึกว่าธนูไม่ค่อยผูกพันหรือเปล่านะคะต้องไปแก้กันตรงนี้ ธนูกับสิงห์ ผู้นำเจอกับแรงบันดาลใจนะ ถ้าใจไม่ชนกันจะกลายเป็นคู่ที่มีพลังสูงสุดเลยทีเดียว อย่าชนกันเองนะคะ ความเข้ากันได้ต่างก็มีพลังมีวิสัยทัศน์แล้วก็ไม่ชอบถูกควบคุมทั้งคู่ต่างคนต่างมีดีนะคะคู่นี้ก็คือพลังสร้างพลังพุ่งพลังโปรยเสน่ห์ในคู่เดียวกัน คบกันแล้วรุ่งด้านใด ธนูกับสิงห์เนี่ยนะคะธุรกิจด้านสร้างแรงบันดาลใจคอร์สออนไลน์งานเวทีงานบันเทิงหรือครีเอทีฟแบบใหญ่ๆ แล้วทำยังไงให้รุ่ง ให้พื้นที่กันและกันนะคะแล้วก็เฉิดฉายแบบไม่ทับสปอตไลท์กัน จัดระบบการตัดสินใจนะคะไม่เถียงเอาชนะกันอย่างเอาเป็นเอาตายแบบนั้น ข้อควรระวัง อาจจะมีทะเลาะกันแรงได้นะคะถ้าอีโก้ขึ้นพร้อมกันต่างคนต่างก็มีอีโก้ ถ้าไม่แบ่งบทอาจแย่งกันนำได้ เราไปดูคู่ที่9นะคะธนูกับกัน ถือว่า ธนูนี่ก็อิสระใช่ไหมเจอกับกันที่ค่อนข้างจะเป็นระบบถ้าคุยกันดีจะกลายเป็นรักที่สร้างได้จริง ความเข้ากันได้กันจะรักระบบธนูจะรักอิสระ ฟังดูต่างกันแต่จริงๆแล้วคือ คิดต่างแต่ว่ามันเป็นความต่างที่สร้างสรรค์ คบกันแล้วรุ่งด้านใด งานวางระบบโปรเจกต์ ท่องเที่ยวนะคะงานคอร์สธุรกิจหรือว่าการสร้างไลฟ์สไตล์ที่มีทั้งโครงสร้างแล้วก็อิสระ ทำยังไงให้รุ่ง ธนูอาจจะให้กันจัดตารางให้นะคะส่วนกันจะให้ธนูเนี่ยออกแบบโดยภาพรวมแล้วก็อย่ากดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหมือนเราแค่นั้นเอง ข้อควรระวังนะคะกันอาจจะรู้สึกว่าธนูไม่ค่อยรับผิดชอบหรือเปล่าแล้วธนูก็อาจจะรู้สึกว่ากันคอยจับผิดนั่นเอง เราไปดูคู่ที่10นะคะธนูกับตุล ธนูกับตุลเนี่ยเหมือนกับเป็นสายลุยสายสวยงามนะคะถ้าใจตรงกันกับ คือถ้าใจตรงกันเนี่ยมันคือความรักที่ทั้งเบาแล้วก็ทั้งลึก ความเข้ากันได้นะคะ ไฟกับลมพลัง ของแรงบันดาลใจธนูจะเปิดโลกส่วนตุลเนี่ยเหมือนกับปรับสมดุลเก่งก็เป็นคู่ที่พูดภาษาเดียวกันได้สบายใจ คบกันแล้วรุ่งด้านใดพวกงานเดินทางเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะงานครีเอทีฟสื่อสารการประชาสัมพันธ์หรือคอนเทนต์วิดีโอแนวคิดดีๆมีคลาสไปได้สวยเลยทำยังไงให้รุ่ง ธนูอาจจะต้องลด ความตรงให้เบาลงนะคะ อย่าตรงเกินไป พูดให้ซอฟต์ส่วนตุลให้พูดสิ่งที่รู้สึกบ้างนะคะ อย่าเว้นไว้นาน ทีนี้ข้อควรระวังธนูอาจจะต้อง เปลี่ยนแผนนะคะคือถ้าธนูเนี่ยมีการเปลี่ยนแผนนะจะทำให้ตุลสับสนได้ตุลก็อาจ จะต้องหลีกเลี่ยงปัญหานะคะ ถ้าธนูอยากจะพูดตรงๆ ทีนี้ไปดูคู่อันดับต่อไปนะคะธนูกับพิจิก ธนูกับพิจิกเนี่ย ถ้ารู้จังหวะกันจะกลายเป็นคู่เติมเต็มนะคะเหมือนยินหยางเลย นะคะ ไฟกับน้ำนะคะ ความเข้ากันได้พิจิกค่อนข้างจะลึกนะคะส่วนธนูค่อนข้างจะมองกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนนักสำรวจใต้ทะเลมาเจอกับนักบินอวกาศ ต่างขอบฟ้าแต่ก็มีสิ่งที่ค้นหาเหมือนกันคบกันแล้วรุ่งด้านใดต้องไปพวกงานคอนเทนต์แบบ เนื้อหาลึกซึ้งหน่อยนะคะงานเขียน งานสื่อสารแนวสร้างแรงบันดาลใจจิตวิทยาหรือปรัชญาชีวิตไปนู่นเลยนะ ทำยังไงให้รุ่ง พิจิกอย่าพยายามดึงธนูให้อยู่กับที่นะคะก็ต้อง รู้ธรรมชาติของธนูด้วยแล้วธนูก็ต้องไม่ผีผามจนลืมความรู้สึกของพิจิก ข้อควรระวังคืออะไรต่างคนต่างไม่ชอบอธิบายซ้ำนะคะไม่ชอบพูดเกิน2 ครั้ง แล้วก็ถ้าไม่ฟังกันจริงเนี่ยถือว่าพูดกันคนละภาษาเลยทีเดียว แล้วมาดูคู่สุดท้ายนะคะธนูเจอกับธนูนะคะแรงเจอแรงถ้ารักกันในอิสระจะเป็นคู่ที่ มีการเดินทางไกลนะไปด้วยกันได้อย่างดีเลย รักเดินทางทั้งคู่ไง ความเข้ากันได้เข้ากันโดยไม่ต้องอธิบาย ค่ะ คู่นี้เนี่ยอาจจะดูแบบลอยๆนะในสายตาคนอื่นดูเหมือนอะไร ทำอะไรกันแต่ว่ามี passion แรงกล้าอยู่ภายใน คบกันแล้วรุ่งด้านใดนะคะธนูกับธนูการเดินทางธุรกิจออนไลน์องค์กรไม่แสวงหากำไรหรือโปรเจกต์นะคะแนวเดินทางแล้วก็สอนอย่างเงี้ยจะดีทำยังไงให้รุ่งตั้งเป้าหมาย นะคะ ไว้ให้วิ่งไปพร้อมๆกัน ตกลงเรื่องพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะ เคารพซึ่งกันและกัน นะคะ ข้อควรระวังก็คือ เหมือนกับว่า มันไม่มีใครหยุดแล้วก็ไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะต่างคนต่างก็ไปกัน นะ ถ้าไปด้วยกันมันก็ดีแต่ถ้าไปกันคนละทางมันก็จะหายไปเลย นะคะเรียกว่า ถ้าไม่กำหนดจุดหมายนะคะ ปักสมอไว้เนี่ยมันมีทิศทางว่าจะหายไปกับสายลมได้เลยทีเดียวและนี่ก็คือเรื่องราวคู่รักสำหรับธนูนะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะทั้งแบบไพ่ทาโร่นะคะไพ่ออราเคิลหรือว่าจะเป็น โหราศาสตร์ดวงดาวก็ได้เช่นกัน และ คอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลแล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนมีความสุข ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ